ตัวละ10 20 บาทนะครับผมตลาด คนก็หลายกันเด้อ ตลาดเสื้อผ้ามาเลือกเอาเบิ่งชม นี่เด้เอาไปใส่ตินี่เจ้านี่ <laughs> เลือกเอาโลดเนาะ ราคา ตุ๊กตา
ของเด็กเล่น
ของเด็กเล่น ตัวต่อเอาแม่ชมใหม่มีใหม่
เป็นจักบาทเลยวะ
20 บาท เมื่อยไหมพุ่น ของเด็กเล่นเด้อ เนาะ
อืม ไอ้ตัวนี้ของจักบาท
เอาบ่เสื้อเกาะ เทื่อไปรบเขา นี่เสื้อเกาะนี่ โอ้ ตลาดใหญ่ได้นี่เนาะ
โอ้โห
ของเก่าๆ หึ มันยังใช้ได้อยู่บ่จ๊ะวะ ลองเบิ่ง ลูกหมู นี่สว่านไฟสมศรี ยังใช้ได้อยู่บ่จ๊ะวะ นี่เด้นี่กางเกงนี่นี่นี่ส้ม 50 บาท เนาะ ได้ชมเอาแม่ ว่างแล้วเนาะ 60 บาทได้นี่
ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เลือกจนกว่าจะพอใจนะคะ แล้วก็มาสอบถามราคาตรงนี้ได้เลยนะคะ สินค้าเป็นมือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเลยนะคะ
อาบน้ำ
40 บาท 40 ลูกค้าเลือกก่อนนะคะ เลือกแล้วก็มาถามราคาตรงนี้นะคะ
ถุงละ100
โอ้ซื้อผู้มันอาจจะซื้อด้วย80 บาทเลยครับ
<laughs>
ซื้อของ
เด็ก
นี่หาเด็ก10 บาท นี่
นี่จังซี่ดีกว่าเด้ ไป100แม่นบ่ได้
นี่พอดีวะ
10 บาท พอดี ไหมมันยืดเยอะ
นี่
มาเสียผ้าก็จักโต มันน้อย ตัวนี้ตัวละ100สูท โอ้หนาอะไรเนี่ย ไปเท่าไรชม ยังเท่าไรต่อ โอ้ของขายเนาะเพียบ ไปใช้ต่อ
ไอ้เช้า
เขาเดือกอยู่นี่บ่
เออเดี๋ยว
เออแบบนี้ได้20ก็ท่าตัวนี้เบิ่ง ใช่
เรื่องที่ไหน
เรื่องนั้นแหละมียี่ห้อนั่นลายตะเข็บได้
เออ ได้
ขึ้นไปแล้วว่าข้างบน พูดนะ
ยัง อู้ทางนั้นเขายังบ่ได้ไปอยู่เขาไม่ได้ไปยัง
เอา ไปหาเลาะเบิ่งได้เนาะ หาเลาะเบิ่ง
ไม่รู้จะพูดว่าไงจะบอกว่าเราพูดไม่เป็นนี่
เสื้อผ้าคู่20นะครับ เสื้อขาวคู่20
ของหลายๆบ่จักสิเลือกเนาะ <laughs> หลายอย่างหลาย
นวมินทร์เนี่ยนวมินทร์เก็บของ เหรอ เป็นเนี่ย